ความลืมเนี่ยยกให้เลย เรื่องแบบนี้จะมาลืมได้อย่างไร นี่คือสุพรรณ เมืองยุทธหัตถีวรรณคดีขึ้นชื่อ เรื่องลือพระเครื่อง
บิดคือฉันอยากเอานี้ให้น้อง
อย่าไปแอ้นะกระโดดกัดทำเลย
อย่าร้อง วัดมันกลัว พ่อมันเป็นอะไรไหมเนี่ย ได้นะ พ่อให้จับมือด้วยนะ กลัวแบบ วันเกิดลูกสาวยังไม่ให้เค้กเลยเนี่ย แต่พี่ก๊อตให้ล่วงหน้าไปแล้ว
หยุดถ่ายได้ยัง เป็นกล้องหลังอยู่นะ
เค้กเหรอเออง่ายดีเนาะ
เออ ตอแหลนะเอ้า
ไม่ซื้ออย่างอื่นดีกว่า
เอ้า
ไม่เค้กอะมัน
ทำไมตัดสินใจยากจังเลย
มันไอ้
เอาเป็นพิซซ่า
ไม่วันเกิดมันก็ต้องมีเค้กไง
ไม่เอาเป็นอย่างอื่นให้มันได้เกียรติก็ได้ใช้
พิซซ่าตอบโจทย์สุด
เอาไหนอ่ะ
ฮะ ถาดหนึ่งเท่าไหร่เนี่ยหมดเนี่ย
กูรู้ว่ามึงอยากขายอะไร
เอาหมดนี่เลย
มันคืออะไรบ้างอ่ะ มันคืออะไรบ้างอ่ะเตง มึงถามเขาสิมึงจะเอาอะไรอ่ะ
เอา
ก๊อตก๊อต
เอาพิซซ่าออริกาโน่ไหมครับ
เดี๋ยวเพิ่งไป
ถามเขามีอะไรบ้าง
เหมือนลุงกับหลานเลย
แม่
เขาแอบขำอยู่นะ
แม่
เขาต้องมีใจนี้แน่เลยที่เขาแอบขำแอบยิ้มอยู่
แอบยิ้มก็พอไม่ต้องขำ
ใช่ แอบขำไอ้ก๊อต เขาแอบเห็นไหม
เอาอะไร
เขาถามบีเขาถาม
เออ กูจะตอบอยู่ <laughs> กูยังไม่รู้ว่าไส้อะไร
เอาอันไหน
อันนั้นอะไรผัก ผักโขมไหม
ผักขม
ผักโขมเหรอ
เอาเหรอ
ก็
ผักโขมหนึ่ง
ก็อันนี้ฮาวายเอียน
ฮาวายเอียนหนึ่ง เอาหมดนั่นเลยไหม
อันนี้เอาเหรอ
ทะเลเหรอ
เออ พอยัง เอาอีกป่ะฮาวายเอียน
ฮาวายเอียนดิฮาวายเอียนสาม
เอาหมด เอาเนี่ย
ชิ้นแถมอีกชิ้นหนึ่ง
ฮะ
ชิ้นแถมอีกชิ้นหนึ่ง
อะไรนะคะ
ชิ้นแถมอีกชิ้นหนึ่ง
ไม่ใช่เอานี่ด้วยนะ
เอานี้นะครับ
ขายที่ไหนอะประจำขายที่ไหนอะ
อะไรนะครับ
ปกติขายที่ไหนอะ
ไปเรื่อยเลยครับพี่ไปขายหลายๆงาน
เอาเหรอ
ครับ
ต้องเป็นเนื้อคู่กับฮาร์ดบีทแน่เลยอะ
อะไรนะ
ต้องเป็นเนื้อคู่กับฮาร์ดบีทแน่เลยเพราะว่าฮาร์ดบีทก็ไปเรื่อยเหมือนกัน
ไปไปขายที่ไหนบ้างนะไปเรื่อยๆ
ใช่ครับ
แล้วจะเจอที่ไหนบ้าง
มีต่อไปเป็นแม่กลองครับ
แม่กลองเลยเหรอ
ครับผม
แล้วต่อไปนี่อยู่สารคามอ่ะจะเจอได้ไงอ่ะ
นะ
เดี๋ยวก็วนไปเจอครับพี่
จริงเหรอ
ใส่เลยกันโน่ไหมครับ
กูรู้ว่ามึงอยากพูด ถามเขาถามเขาถาม
เล็ก
ไม่ต้องเล่นองค์ไม่ต้องไม่ได้สวย มึงแค่ มึงแค่อะไรนะ
มึงแค่ตัวใหญ่ แล้วเขาก็เห็นมึงก่อน
อุ้ยเสร็จแล้วบีบีบี ครับผมพวกเราก็ฮะ
นอนร้อนอยู่เลย
อะไรนะ ว่าอะไรนะ
ร้อนร้อน
ระวังระวัง
ไอ้เหี้ย
ได้แค่ขนมครกกับน้ำแล้วก็ได้พิซซ่าร้านแฟนมาด้วยนะครับ
ค่ะบังเอิญว่าแฟนมาขายพิซซ่าพอดีจ้าพี่น้องค่ะก็ได้เด็ด ก็ได้เด็ดมาฟรีๆนะคะ
ได้แล้วนะ
ได้มาฟรีๆ
แต่เมื่อกี้คือทิปเหรอ
นี่คือทิปหนึ่งร้อยบาท
เอากุญแจรถมานั่งบนนี่
เอามา
สิไปเอามาไล่ให้มานะ เดี๋ยวเดือกมาสิผมมีเวลาออกมาเอา
เกิดแต่กับฝ้าย
เจ้
เกิดแต่กับฝ้าย
เกิดแต่กับฝ้าย
วันนี้กี่โมง
สามทุ่ม แอปแอป
สามทุ่มถึงถึงห้าทุ่มครึ่ง
มาพ่อเบิร์ก็ลงเลยเจ๊
แมนเปิดงานสามทุ่มครึ่ง เลิกสี่ทุ่ม
ยังอันแก่งตั้งวงเห็นยัง
ที่เราขาว
บิดบิดเอามาอะไรหน่อยเอาไปหมดเลยของมาของมานานะเอาไปหมดเลยทั้งทั้งหมดเลยนะนั้น เพราะเดี๋ยวน้องมาเอาตอนอันนี้ไงขึ้นเพลง เห็นบอก เออ เอามาหมดนั่นแหละ หมดทุกพวงเลย แม่หล่น เอามาพิซซ่าถือก็ได้ เออเอาไปเลยเอาไปเลย นี่นะครับผมของกินมื้อนี้นะครับผม สุพรรณบุรี
แค่นี้ใช่ปะ
ปะใช่ใช่ใช่
เอาซื้อยังล่ะครับ เอ็กอะไร
เดี๋ยวเขาสิเข้าไปเตรียมของแล้วนะครับผมเพราะว่าตอนนี้ก็เริ่มมืดแล้วนะครับ พี่น้องอย่าลืมมาให้กำลังใจด้วยครับผมวันนี้อยู่ที่วัดป่าเรไรนะครับผมสุพรรณบุรีนะบีดเขาปิดแล้วอ๋อ นี่ไง มาไล่มานะฝากไว้นะครับผมเพราะว่า น้องสิฝากไว้ตลอดเดี๋ยวมันหายแต่ว่าฝากก็ฝากไว้น้ำเฮาผู้เฮาถือโจรปล้นซะเดี๋ยวนี้
ไม่อะไรหรือว่าเปลี่ยนสื่อเป็นหน้าฮาดี
ทำไมอ่ะ
เขาอยู่นี่
อะไร
พาลูกมาทำไม
ครับผมถ้ายังไงก็เดี๋ยวไป ขออนุญาตไปทำภารกิจส่วนตัวให้เสร็จเรียบร้อยก่อนนะครับ วันนี้ก็อย่าลืมด้วยครับผมวัดป่าเรไรสุพรรณบุรีนะครับสวัสดีครับแม่
ละวันทองคองคอยท่าผัวบ่มาหลายเดือนพัน ตั้งแต่ออกเด้อจากบ้าน ไปสู่พวกหมูมัน
เออ
ละวันทองของอยู่บ้านบ่ได้ข่าวมันเดียวได้แล้วจักเป็นตายหรือยังข่าวข่าวบ่มีหู
เออ
หรือศัตรูเขาคา
เออ
มรณาละบ่พี่เมียผู้ทาเด้ออยู่พี่สิเป็นบ้าย้อนคิดนำ
เออ เออ จบแล้วติ
พ่อสามีกูเมื่อย
<laughs> นะครับ